สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง APPLY TV ค่ะ ใครที่เข้ามาในคลิปนี้นะคะ ก็น่าจะรู้แล้วเนาะว่าวันนี้เนี่ยแอปจะมาทำอะไร คือต้องบอกว่า Euphoria เนี่ยเป็นเพลงโปรดเรามานานละ ฟังกี่รอบก็คือจะแบบอารมณ์ดีมากๆ แต่เพลงนี้เนี่ยมันมีความน่าสนใจตรงที่ เอ็ม วี คือมองผ่านๆอ่ะมันอาจจะเป็น เอ็ม วี ที่หลายคนอาจจะไม่ได้คิดอะไร อาจจะเป็น เอ็ม วี ที่โชว์ความสดใสของบังทัน แต่จริงๆแล้วเนี่ย เอ็ม วี นี้เนี่ยเป็น เอ็ม วี ที่มีอะไรซ่อนอยู่เยอะมาก เนื่องจากตอนนี้เนี่ยแอปได้อ่านเว็บตูนเรื่อง Save Me เนี่ยจบแล้ว พออ่านจบปุ๊บก็เริ่มมาปะติดปะต่อเรื่องราวต่างๆ เหตุการณ์ต่างๆ แล้วพอกลับมาดู เอ็ม วี นี้อีกเนี่ยทำให้วิเคราะห์หลายๆอย่างได้แบบแตกฉานมาก เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยแอปจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าใน เอ็ม วี Euphoria เนี่ยมีอะไรซ่อนอยู่ แล้วทำไมแอปถึงคิดว่าใน เอ็ม วี Euphoria เนี่ยเป็นเพียงภาพในจินตนาการของพี่จินเท่านั้น ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
Euphoria.
ก่อนที่จะไปเข้าสู่เนื้อหาของ เอ็ม วี นี้เนี่ยอยากจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจถึงคำว่า Euphoria ก่อน คำว่า Euphoria เนี่ยหลายคนยังไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร คือถ้าเอาง่ายๆเนี่ย Euphoria หมายถึงเป็นภาวะที่มีความสุขแบบล้นเหลือ เป็นความเบิกบานใจที่มากกว่าปกติ ให้ทุกคนคิดว่า Euphoria เนี่ยมันเป็นความมีความสุขที่แบบโอเวอร์อ่ะ คือโอเวอร์มากๆ เบิกบานใจมากๆ อะไรแบบเนี้ย เพราะว่าไอ้เจ้าความหมายของคำว่า Euphoria นี่แหละ มันจะไปเชื่อมโยงกับเนื้อหาใน เอ็ม วี ถ้าทุกคนเข้าใจความหมายของคำว่า Euphoria แล้วเราไปเริ่มตัว เอ็ม วี กันเลยดีกว่า ก่อนอื่นต้องเล่าแบบนี้ก่อนว่าใครที่จะมาดู เอ็ม วี Euphoria เนี่ย ถ้าอยากเข้าใจมากขึ้นเนี่ยให้ย้อนกลับไปดู prologue ก่อน ซึ่งตัว prologue เนี่ยจะเป็นตัวที่เล่าเรื่องเหตุการณ์ทั้งหมดของบังทันทั้ง เจ็ด คนเลย คือเขาจะเล่าหมดเลยว่าใครเนี่ยมีปมอะไรเป็นของตนเอง แล้วเรื่องราวมันเป็นยังไง ซึ่งถ้าให้เล่าแบบคร่าวๆใน prologue เนี่ยก็คือบังทันจะเป็นเด็กหนุ่ม เจ็ด คนที่มีปัญหาแล้วก็มารวมตัวกัน เป็นกลุ่มวัยรุ่นเป็นกลุ่มเพื่อนที่รักกันอะไรประมาณนี้ ซึ่งถ้าใครดูจบแล้วเนี่ยพอมาดู เอ็ม วี Euphoria เนี่ยอาจจะเข้าใจอะไรมากขึ้น เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เปิดฉากแรกของ Euphoria มาด้วยฉากที่แทกำลังจะกระโดดลงจากสะพาน ซึ่งซีนนี้เนี่ยเป็นซีนที่มาจากใน prologue นั่นเอง เหมือนกับย้อนให้ดูอะแล้วก็ตัดฉากมาที่จองกุ๊กเนี่ยกำลังโดนคนทำร้าย ถ้าให้เราอ้างอิงจากเว็บตูนเรื่อง Save Me เนี่ยคือจองกุ๊กเหมือนกับว่าเขากำลังเดินเดินอยู่ในซอกตึกแล้วเขาก็ไปเดินชนกับกลุ่มคนกลุ่มนึง ซึ่งกลุ่มคนนั้นน่ะก็ได้แบบชกต่อยเขาฉากต่อไปเป็นฉากพี่นำจุนที่จะเห็นว่ามีแบงค์วางอยู่บนพื้น ซึ่งเหตุการณ์ของพี่นำจุนในตอนนั้นน่ะคือมีลูกค้าของพี่นำจุนมาเติมน้ำมัน แล้วก็พูดจาไม่ดีใส่พี่นำจุน แล้วเขาก็โยนแบงค์ลงพื้นอะไรประมาณนี้ทำให้พี่นำจุนแบบไม่พอใจมากๆ ต่อด้วยฉากของวีที่วีเนี่ยพิงกำแพงอยู่แล้วก็มีเลือดเต็มตัวมาก วีเขาได้ฆ่าพ่อของตัวเอง เพราะว่าคือตั้งแต่เด็กจนโตอ่ะวีจะอาศัยอยู่กับพี่สาวแล้วก็พ่อ ซึ่งพ่อเนี่ยจะเมาเหล้าตลอดเลย แล้วก็จะคอยแบบตบตีพี่แล้วก็ตบตีตัวเอง แต่ว่าพี่สาวเนี่ยคอยปกป้องวีตลอดอยู่มาวันหนึ่งวีเลยรู้สึกว่าไม่อยากที่จะอดทนแล้ว ไม่อยากเห็นพี่โดนทำร้ายแล้ว เขาก็เลยได้ใช้ ขวดเนี่ยแทงไปที่พ่อของตัวเองมันจึงกลายเป็นปมใหญ่ของวีว่าวีเนี่ยฆ่าพ่อตัวเองทีนี้เนี่ยซีนสำคัญมันคือซีนนี้ซีนที่แทแบมือแล้วมีเลือดอยู่ไปซ้อนทับกับซีนที่มือพี่จินเนี่ยถือดอกไม้ทั้งหกกลีบอยู่คือเรารู้สึกว่าตัววีกับพี่จินเนี่ยสองคนนี้จะมีบางอย่างที่เรายังหาคำตอบว่าสองคนนี้เชื่อมกันได้ยังไงแต่ในเว็บตูนอะคือพี่จินเขาจะเป็นคนที่คอยฝันฝันเรื่องเดิมๆซ้ำๆซากๆวนลูปตลอดซึ่งในฝันของพี่จินน่ะพี่จินเขาจะเห็นว่าน้องๆทุกคนน่ะต่างได้รับความเจ็บปวดจากอะไรบ้างและพี่จินน่ะเขาก็พยายามที่จะแก้ไขไม่ให้น้องๆเนี่ยต้องไปเจอกับสิ่งเหล่านั้นแต่พี่จินก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้เลยและพี่จินเขาก็จะตื่นขึ้นมาทุกๆ ครั้งในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนแบบนี้ซ้ำๆซากๆเป็นลูปแต่ส่วนฝั่งวีเนี่ยเหมือนวีเขาก็จะรู้ว่า member แต่ละคนอ่ะจะเจออะไรบ้างเหมือนวีอ่ะก็จะรู้เหมือนที่พี่จินก็รู้เหมือนกันเพราะมันเคยมีประโยคนึงที่วีเคยถามพี่จินว่ามีอะไรที่ยังปิดบังพวกเราอีกไหมซึ่งมันทำให้เรารู้ว่าตัววีกับตัวพี่จินเนี่ยมีความสัมพันธ์บางอย่างที่เชื่อมโยงกันและเป็นสอง character ที่ล่วงรู้เรื่องราวทั้งหมดซึ่งในระหว่างที่พี่จินเขาอยู่ในห้องเนี่ยเขาก็ได้เปิดหน้าต่างออกไปเหมือนกับว่าเขากำลังมองเห็นปัญหาของน้องๆแต่ละคนการที่เขาเห็นเปลวไฟอ่ะนั่นหมายความว่าเขากำลังเห็นปัญหาของยุนกิซึ่งถ้าใครรู้เรื่องราว story ของยุนกิเนี่ยยุนกิจะมีความเกี่ยวกับไฟตลอดเวลาเพราะว่าในอดีตเนี่ยยุนกิเขาเคยเผาบ้านตัวเองเพราะว่าคิดที่จะฆ่าตัวตายแต่แล้วเนี่ยก็มีจองกุกที่เข้ามาช่วยไว้ได้ทันแต่พี่จินเขาก็ไม่ได้มองเห็นแค่ปัญหาของพี่ชูก้าเท่านั้นเขายังมองเห็นปัญหาของจีมินกับพี่โฮปที่จีมินเนี่ยพยายามที่จะดึงเจโฮปเอาไว้ซึ่งจีมินกับพี่โฮปเนี่ยจะเป็นสอง character ที่คอยช่วยเหลือกันตลอดคือจีมินจะอยู่ในโรงพยาบาลเพราะว่าที่บ้านเนี่ยให้จีมินมาอยู่ที่โรงพยาบาลเลยเหมือนแบบป่วยทางจิตเล็กๆแต่พี่โฮปเนี่ยจะมีอาการป่วยซึ่งอาการของเขาคือการลมหลับเหมือนกับว่าจะคอยหลับตลอดเวลาซึ่งเขาต้องคอยกินยาตลอดสองคนนี้อยู่โรงพยาบาลเดียวกันก็จะคอยแบบช่วยเหลือกันและฉากนี้ก็คิดว่าพี่โฮปเนี่ยน่ากำลังจะเป็นลมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งทำให้จีมินเนี่ยยื่นมือเข้ามาช่วยแล้วก็เป็นฉากที่พี่จินเนี่ยมาเจอกับพี่นำจุนที่ปั๊มเติมน้ำมันต้องบอกว่าหลังจากที่พี่จินเนี่ยกลับมาจากอเมริกาเขาก็ได้เริ่มฝันถึงเหตุการณ์ต่างๆเกี่ยวกับ member ทั้งหกพอเขาฝันแล้วเขาก็ตื่นขึ้นมาเนี่ยเขารู้แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับ member แต่ละคนเขาก็เลยเลือกที่จะออกตามหา member แต่ละคนเพื่อไม่ให้ member แต่ละคนอ่ะไปเจอกับความเจ็บปวดย้อนกลับมาแก้ไขอดีตอะไรประมาณนี้พี่จินก็เลยเลือกที่จะไปหานำจุนก่อนคนแรกเพื่อไม่ให้นำจุนเนี่ยไปทะเลาะกับลูกค้าที่มาโยนเงินใส่หน้านั่นเองแต่ฉากนี้เป็นฉากที่เราสงสัยมากที่สุดและเรายังหาคำตอบไม่ได้ว่าทำไมวันเกิดเหตุที่วี ฆ่าพ่อเจโฮปถึงมาอยู่ตรงนี้คือถ้าให้แอปเราอะอาจจะเป็นไปได้ว่าพี่จินเนี่ยอาจจะส่งเจโฮปมาเพื่อไม่ให้วีเนี่ยฆ่าพ่อตัวเองหรือเปล่าเดี๋ยวนี้เราต้องมาดูกันต่อไปและฉากก็ตัดมาที่ทุกคนเนี่ยไปหาจิมินที่จิมินเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็วิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานคือซีนนี้เป็นซีนที่เราคิดว่าทุกคนน่ะพยายามที่จะเข้ามาช่วยจีมินพาจีมินเนี่ยหนีออกจากโรงพยาบาลนั่นเองแต่ในขณะที่จีมินกำลังวิ่งไปพร้อมกับ member เนี่ยภาพก็ได้ตัดสลับไปที่จีมินกำลังวิ่งอยู่คนเดียวซึ่งในขณะที่จีมินวิ่งออกมาพร้อมเพื่อนเนี่ยมันสามารถตีได้สองความหมายนั่นก็คือมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในความคิดของจีมินหรือมันเป็นเพียงภาพในจินตนาการของพี่จินที่อยากจะให้จีมินเนี่ยมีความสุขกับเพื่อนๆอีกหกคนแต่ถ้าถามเราเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นภาพในจินตนาการของพี่จินมากกว่าที่จะอยากให้น้องๆเนี่ยกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองซึ่ง เอ็ม วี ก็ตัดไปตอนที่ทุกคนทั้งเจ็ดคนเนี่ยอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันด้วยเสื้อผ้าสีสันที่สดใสสวยงามแล้วก็วิ่งเล่นกันอย่างมีความสุขเหมือนในวันวานภาพตรงนี้มันจะไปเหมือนกับ prologue เลยที่ช่วงนั้นเนี่ยทุกคนคือมีความสุขกันมากๆแต่เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ร้องโดยจองกุ๊กแม้ว่าจองกุ๊กจะเป็นคนร้องเพลงนี้แต่เรารู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นใน เอ็ม วี นี้เนี่ยในการดำเนินเรื่องราวทั้งหมดยังคงเป็นพี่จินเหมือนเดิมซึ่งถ้าดูกันดีๆใน เอ็ม วี Euphoria กับ Prologue เนี่ยจะมีความซ้อนทับกันมากๆซึ่งมันทำให้เรามั่นใจว่า เอ็ม วี นี้เนี่ยไม่ใช่ เอ็ม วี คู่ขนานของ prologue แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นอีกมิติหนึ่งที่พี่จินเนี่ยอยากให้เรื่องราวมันเป็นแบบนี้คือถ้าให้อธิบายง่ายๆก็คือใน prologue อ่ะมันคือความจริงที่เกิดขึ้นแต่ใน Euphoria เนี่ยเป็นสิ่งที่พี่จินเนี่ยอยากที่จะให้เกิดขึ้นคือเหมือนมันเป็นสิ่งที่อยู่ในหัวหรืออยู่ในจินตนาการของพี่จินที่อยากจะให้น้องๆมีความสุขแบบนี้อะไรประมาณนั้นซึ่งถ้าเราดูเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่ามันมีหลายซีนหลายฉากแล้วก็หลายๆการกระทำมากที่มันซ้อนทับกันอยู่แต่ดูง่ายๆเลยคือเรื่องสีเพราะว่าสีจาก prologue เนี่ยจะมีความแบบว่าใช้สีโทนดำใช้สีโทนมืดแต่ว่าใน Euphoria เนี่ยจะเป็นโทนสีแบบสดใสสีที่แบบเกินจริงซึ่งมันเหมาะกับคำว่า Euphoria มากๆเพราะว่า Euphoria เนี่ยเป็นเหมือนกับว่าความเบิกบานใจมากกว่าปกติคือเหมือนเป็นแบบเป็นภาวะโอเวอร์อะซึ่งในระหว่างตัว เอ็ม วี ก็จะมีการแบบโชว์ให้เห็นถึงความสุขที่เกิดขึ้นในระหว่างเจ็ดคนแล้วเรื่องก็ตัดมาตอนที่ทั้งเจ็ดคนเนี่ยใส่ชุดสีขาวแล้วก็กลับมาณที่ทะเลทะเลเดิมที่พวกเขาเนี่ยเคยมากันใน prologue พี่จินเขาเคยพูดเอาไว้ว่าเขาอยากที่จะรวมตัวกันแล้วก็กลับมาทะเลแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยกันซึ่งก็เป็นซีนที่ member ทุกคนเนี่ยมาอยู่ที่ริมทะเลแต่จุดที่สำคัญที่สุดคือจุดที่ ใน prologue เนี่ยคนที่อยู่บนสะพานจะเป็นแทส่วนคนที่อยู่ข้างล่างที่มองขึ้นไปเนี่ยจะเป็นพี่จินแต่ใน เอ็ม วี นี้เนี่ยกลับกลายเป็นว่าแทเนี่ยเป็นคนที่อยู่ข้างล่างแล้วแทเนี่ยได้หันมองขึ้นไปข้างบนซึ่งข้างบนน่ะกลายเป็นพี่จินคืออย่างที่เราบอกไปตั้งแต่แรกว่าวีกับพี่จินเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์บางอย่างที่เหมือนจะเชื่อมกันแต่ยังหาเหตุผลไม่ได้ว่าทำไมมันถึงเชื่อมกันทำไมสองคนนี้ถึงมีแบบภาวะร่วงรู้อนาคตหรือร่วงรู้อดีตเอออันนี้ยังหาคำตอบไม่ได้แต่ที่แน่ๆสองคนนี้มีความ special มากๆและในระหว่างนั้นนะพี่จินเขาก็ได้ก้มลงมามอง member ทั้งหกคนแล้วเขาก็ได้เอากล้องเจ้าประจำของเขาเนี่ยถ่ายเก็บเอาไว้เสร็จปุ๊บพี่จินก็ยิ้มและทุกอย่างก็จบซึ่งซีนนี้มันทำให้เรามั่นใจมากว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นในจินตนาการในหัวของพี่จินเพียงคนเดียวเรารู้สึกว่ากล้องที่พี่จินเอามาถ่ายอ่ะเป็นเหมือนกับการเก็บความทรงจำในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ member ทั้งหกคนแบบมีความสุขด้วยกันเหมือนกับเก็บเอาไว้อะไรเงี้ยเพราะสิ่งเดียวที่พี่จินต้องการมากที่สุดคือการย้อนเวลากลับมาเพื่อทำให้ member เนี่ยไม่ต้องเจ็บไม่ต้องปวดไม่ต้องเผชิญกับปัญหาเพียงลำพังคือเขาเนี่ยอยากที่จะให้น้องๆมีความสุขเขาก็เลยพยายามที่จะแก้ไขอดีตไม่ให้น้องๆเนี่ยไปเจอกับอุปสรรคเลวร้ายใดๆพี่จินก็เลยพยายามย้อนเวลากลับมาเพื่อแก้ปัญหาไม่ให้น้องๆเนี่ยต้องมาเจอกับความเจ็บปวดแต่ไม่ว่าพี่จินเนี่ยจะแก้ไขยังไงมันก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงหรือว่าทำให้ member ทั้งหกคนเนี่ยมีความสุขขึ้นมาเลยซึ่งพี่จินเนี่ยจะวน loop แบบนี้เรื่อยๆพอเขาย้อนกลับไปเขาก็ตื่นขึ้นมาในวันเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าคือไม่ว่าจะกลับไปยังไงก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้นั่นเองมันจึงทำให้พี่จินเนี่ยติดอยู่ใน loop เวลานี้อย่างไม่รู้จบนั่นเองค่ะซึ่งมันทำให้เรามั่นใจว่าใน เอ็ม วี Euphoria เนี่ยก็เป็นอีก loop หนึ่งที่พี่จินเนี่ยสร้างขึ้นมาในหัวของตัวเองนั่นเองถ้าให้พูดแบบสรุปเข้าใจง่ายๆก็คือใน เอ็ม วี Euphoria เนี่ยเป็น เอ็ม วี ที่พี่จินเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อหวังที่จะให้ member มีความสุขแบบนี้แต่ท้ายที่สุดแล้วพี่จินก็ไม่สามารถที่จะทำให้น้องๆเนี่ยมีความสุขได้เลยเพราะว่าไม่ว่าพี่จินจะพยายามสักแค่ไหนจะพยายามย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตแต่เขาก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขแล้วก็ทำให้ member มีความสุขได้เลยและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของการวิเคราะห์ เอ็ม วี Euphoria นั่นเองค่ะต้องบอกว่า Big Hit เนี่ยใส่เรื่องราวเกี่ยวกับโลกคู่ขนานโลกหลายมิติ parallel ต่างๆการย้อนเวลาแบบเขาอัดแน่นเรื่องนี้มากจริงๆซึ่งเราเองก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าที่เราวิเคราะห์มาเนี่ยมันใช่คำตอบที่ตายตัวไหมเพราะว่าทฤษฎีต่างๆมันค่อนข้างที่จะ open ทำให้เราเนี่ยสามารถคิดไปได้หลายๆทางคือเราเองก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะมันเป็นภาพในจินตนาการพี่จินหรือว่ามันเป็นอีกมิติหนึ่งหรือว่ามันเป็นโลกคู่ขนานหรือว่ามันเป็นเพียงแค่ความรู้สึกนึกคิดของใครบางคน เออ มันแบบมันสามารถตีทางได้หลายแบบอะแต่ใน เอ็ม วี เนี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นภาพที่พี่จินอยากให้เกิดขึ้น ซึ่งเอาจริงๆต้องบอกว่าสนุกมากกับการที่บิ๊กฮิตเนี่ยซ่อนปมอะไรแบบนี้มาใน เอ็ม วี มาในคอนเซปต์ต่างๆตลอด เพราะนอกจากที่เราจะได้ฟังเพลง นอกจากที่เราจะได้ดูความหล่อของผู้ชายแล้วเนี่ย เรายังได้แบบมาย้อนคิดถึงซีนเก่าๆ ฉากเก่าๆ ที่มันมาเชื่อมกับ เอ็ม วี ตัวใหม่ล่าสุดเนี้ย เออ มันทำให้เราแบบเชื่อมโยงได้ มันทำให้เราคิดว่าเออ มันเกี่ยวข้องกันยังไงอะไรเงี้ย ซึ่งเราเองก็รู้สึกว่ามันสนุกดี จริงๆมีอีกหลายคอนเทนต์มากที่แบบมีความเชื่อมโยงกัน แต่เดี๋ยวถ้าเรามีเวลาเนี่ยเราจะทยอยมาทำคลิปให้กับทุกคนได้ดูกัน ใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ เปิดรับทุกความคิดเห็นเลย หรือถ้าใครมีทฤษฎีไหนที่แตกต่างออกไปจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ มาแชร์กันเยอะๆสนุกดี ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราค่อนข้างที่จะอิงตามเว็บตูนเรื่อง Save Me ตลอด คือเอาจริงๆอ่ะไม่ต้องอ่านก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครดูมาหลายๆ เอ็ม วี แล้วอ่ะยังแบบปะติดปะต่อไม่ได้อ่ะ เออ ก็อยากที่จะให้ไปหาอ่านกัน เพราะว่าเว็บตูนเรื่องนี้มันเหมือนทำให้เราแบบตกตะกอนไทม์ไลน์ได้มากขึ้นอ่ะ อืม มันจะทำให้เราเข้าใจภาพใหญ่ได้มากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าใครอ่านแล้วยังไม่เข้าใจหรือว่าใครเนี่ยไม่อยากอ่านเร็วๆนี้เนี่ยแอปจะมาสรุปเนื้อหาทุก อี พี ของเว็บตูน Save Me ให้ฟังกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากติดตามกันด้วยนะคะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด sub ช่อง APPLY TV ไว้ด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ